สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าแบรนด์เนมนะคะ วันนี้จะมานำเสนอกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Speedy Mini วินเทจป้ายผ้านะคะวินเทจป้ายผ้าเป็นยังไงก็คือเป็นรุ่นที่ผลิตก่อนที่จะมี ดี ซี นะคะ รุ่นนี้ B เขาจะมีเฉพาะ บี เอส บี เอส เขาจะปั๊มลงผ้าแล้วก็เย็บไปที่กระเป๋านะคะ เรามาดูยังไงนะคะ อันนี้คือ cowhide เดิมนะคะ คือยังขาวอวบนะคะ กระเป๋าใบนี้ก็น่าจะประมาณสี่น่าจะประมาณ สามสี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็คือนานพอสมควรแล้วนะคะ นี่คือ cowhide เขานะคะ ยังสวยยังขาวยังโบ๊ะอยู่นะคะ แต่ตรงนี้ก็จะมีรอยน้ำนะคะ ใบนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเดิมอาจจะใช้ หูหูหุ้มถักหูหุ้มหูหุ้มกระเป๋าอ่ะหูถักหุ้มกระเป๋าอ่ะมันก็เลยทำให้หูยังสวยแต่ตัวนี้มันก็จะโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนลมโดนนู่นโดนนี่มันก็ดูคล้ำๆไปนะคะ แต่นี่คือคาวไฮเดิม แต่ใบนี้ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนใบไม้ตรงนี้มานะคะ เปลี่ยนใบไม้มาจากร้านสปากระเป๋า แต่ถ้าใครไม่ชอบ เอาเหมือนได้มาแล้วไม่อยากได้ไปไม่อยากได้เลยอยากได้ original หรือก็มาเปลี่ยนที่ช็อปได้ก็อยู่ประมาณประมาณ พันห้าร้อย นะคะ แต่ไม่รู้ตอนนี้ราคาขึ้นหรือยังถ้าสมัยแต่ก่อนก็อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเฉพาะเปลี่ยนใบไม้ใบนี้นะคะ อันนี้ใบไม้นี้ก็จะงงๆนิดนึงเพราะผ่านผ่านการใช้งานมาแล้วพอสมควร ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นรอยน้ำบ้างนะคะ นะคะ อ่า Speedy Mini จะไม่มี บี เอส อยู่ที่ตัวกระเป๋าตัวที่หูตรงนี้นะคะ บี เอส ก็จะอยู่ที่ ข้างใน ดี ซี ที่อยู่ข้างในปกตินะ แต่ใบนี้มันจะไม่มี ดี ซี มันจะมี บี เอส บี เอส ก็คืออยู่ที่ ผ้าข้างในนะคะ ก็จะมีหมุดสี่ตัวเหมือนกระเป๋าสปีดี้ทั่วไปนะคะ มีหูด้านข้างฝั่งละข้างและฝั่งนี้ก็จะมีรูไว้เสียบกุญแจด้วยนะคะ เหมือนหูกระเป๋านี้ก็คือไว้เสียบกุญแจเงี้ย แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้นะจริงๆ เพราะว่ามันจะทำให้หูนิ่มแล้วก็หูยาน แล้วก็หูก็จะอ่อนแรงคือเขาจะพยายามไม่ใช้ถ้าคนจริงอาจจะมี บางคนอาจจะห้อยตรงนี้ไว้ ห้อยไปห้อยมาตรงนี้ก็จะรูนี้ก็จะยานเพราะเราถือไปมันแกว่งไปแกว่งมาอะไรอย่างเงี้ย หูก็จะยานนานไปก็คือแห้งขาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าคนที่มีกุญแจส่วนมากก็ไม่ค่อยใช้นะคะ ก็มีรางซิป ปีที่มีนี้ก็จะมีซิปเดียวนะคะ จะมีซิปเดียว ตรงนี้ก็จะมีหมุดอีกหนึ่งหมุดนะคะ ตรงหมุดใบไม้จะมีหมุดหนึ่งหมุดนะคะ ขนาดของเขาก็คือ กว้างยาวประมาณหกนิ้วนะคะ สูงสี่นิ้ว แล้วก็หนาประมาณด้านด้านล่างสามนิ้ว ด้านบนประมาณสองนิ้วนะคะ หกนิ้ว สูงสี่นิ้ว ข้างล่างหนาสาม กว้างสาม ข้างบนสองนิ้วประมาณนะคะ โดยประมาณนะคะ เรามาดูข้างในว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ยาแนวนะคะ ยาแนว มียาแนว ยาแนวก็ยังดีอยู่ค่ะ เรามาดูข้างในนะกระเป๋าเวลาไม่ใช้พยายามหาอะไรเงี้ยพวกพลาสติกพวกอะไรอย่างเงี้ยมามามาดันทรงไว้มันจะได้ไม่แฟบมันจะได้ไม่เสียทรงนะคะเพราะว่า บางทีเราไว้นานๆมันกระเป๋ามันก็จะยืดเสียทรงนะคะปกติว่าหลุยแต่ใบหลุยวินเทจตัวเนี้ย แคนวาสก็จะบางกว่ารุ่นรุ่นธรรมดาเดี๋ยวรุ่นรุ่นสมัยนี้ด้วยแต่ว่าแคนวาสค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะไฮคาวไฮแคนวาสค่อนข้างจะอะไรจะไม่ค่อยมีปริมีแตกแต่รุ่นใหม่ๆตรงนี้มันจะแตกก่อนขอบซิปมันจะแตกก่อนนะคะ นี่ด้านข้างก็ยังสวยอยู่นะก็เป็นคาวไฮเดียวก็มีแห้งมีอะไรมีรอยน้ำ รอยคล้ำจากการใช้งานนะคะก็ยังดีอยู่นะคะทั้งสองด้านนะคะ ดูนะคะก็ยังสวยสวยใส่สไปเดอร์นะเขาวางลายฝั่งนี้กับฝั่งนี้ลายเหมือนกันวางเหมือนกันได้เหมือนกันสวยเลยไหมคะ เปิดมาด้านในนะคะก็เป็นหนึ่งช่องธรรมดานะคะเป็นหูก็จะเป็นวงกลมนะถ้าเป็นสปีดี้ยี่สิบห้าขึ้นไปก็จะเป็นวงรีอย่างนี้นะคะจะเป็นตรงนี้จะไม่เหมือนกันก็มีหมุดมีหมุดด้านในด้านนอกเหมือนกันนะหมุดก็ปั๊มหลุยส์วิตตองเหมือนกันนะคะมีทั้งสี่ด้านปกติถ้าเป็นสปีดี้รุ่นใหม่หน่อยก็จะนี้จะเป็น B ดี ซี บี เอส จะอยู่ตรงนี้ บี เอส อยู่ด้านหน้าแล้วก็ ดี ซี อยู่ข้างหลังนะคะแต่อันนี้ด้วยความที่เขาเป็นวินเทจนะคะ วินเทจแล้วก็จะเป็นป้ายผ้าอย่างนี้เขาเรียกป้ายผ้านะคะหลุยเริ่มตั้งแต่ทำ ดี ซี ไอ้ทำ บี เอส เป็นป้ายกระดาษมาก่อนแล้วก็พัฒนาเป็นป้ายผ้าแล้วก็มาเป็นป้ายหนังนะคะ อ่าบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มี ดี ซี หลุยก็คือเป็นรุ่นวินเทจก็จะไม่มี ดี ซี รุ่นนี้จะหายากแล้วก็ ฝั่งยุโรปเขาจะสะสมกันแต่แต่ฝั่งเมืองไทยก็ยังไม่คนไม่ยังไม่คนนิยมเท่าไหร่นะแต่ทางยุโรปอ่ะเขาจะซื้อแล้วก็ เขาจะเก็บสะสมเพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วแล้วคุณภาพของเก่าของใหม่คุณภาพของเก่าจะดีกว่าของใหม่ นะคะแต่ว่าคนก็ชอบรุ่นใหม่ๆกว่าอย่างนั้นคือมันใหม่กว่าเหมือนเราซื้อรถอะ รถรุ่นเก่าๆชนแบบคือเหล็กก็คือเหล็กจริงๆพอตอนนี้รถก็คือไม่ใช่เหล็กแล้วก็อาจจะเป็นว่าผสมอลูมิเนียมชนนิดหน่อยก็หยุดบุบพังหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่คืออันนี้อึดถึกทนแต่ตัวแคนวาสเขาจะออกเหลืองกว่ารุ่นใหม่ๆนะคะลองไปสังเกตดูนะคะหลุยรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าๆอ่ะหลุย รุ่นที่เก่ามากที่เป็นวินเทจอะที่เป็นวินเทจที่พวกไม่มี ดี ซี พวกที่เป็นป้ายผ้าป้ายกระดาษพวกเนี้ย อ่า ดี ซี ตัวเลขสามตัวอย่างเงี้ยพวกเนี้ย แคนวาสก็จะชัดมากเลย เขาจะออกเหลืองๆกว่าปัจจุบันนิดนึงแต่สวยสวยมากรุ่นปัจจุบันราคาลอกเป็นแผ่นเป็นขุยเพราะมันเป็นตรงนี้เป็นผ้าเคลือบนะคะเป็นผ้าเคลือบพลาสติกนะคะมันไม่ใช่หนังแท้นะคะมันเป็นผ้าเคลือบพลาสติกนะข้างในเป็นผ้า ก็มาเคลือบพลาสติกแต่ว่าเขามีวิธีการเคลือบแล้วก็คุณภาพการเคลือบของเขาคือค่อนค่อนข้างสูงและก็สูงมากเพราะว่าใบนี้ก็คือประมาณสี่สิบปีแล้วกระเป๋าใบนี้นะคะเรามาดูว่าเขาใส่อะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใส่อะไรบ้างเล็กๆจิ๋วๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่จิ๋วธรรมดาเขาก็ไม่ได้จิ๋วไก่การาเร่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใส่อะไรได้บ้างนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นสาวๆควรมีนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มหายากแล้วนะคะแต่ก่อนอุ้ยราคาก็ไม่ได้แพงมากมือสองราคาแบบเอื้อมถึงได้สบายแต่ตอนนี้คือราคาก็คือตามราคานะคะตามราคาโลกเพราะว่าหลุยตอนนี้คือ เขาจะทำเขาก็ราคาก็ติดเพดานขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้ไก่การาเร่ตอนนี้คือ กระเป๋ารุ่นใหม่ๆเนี่ยคือ ต่ำกว่าห้าหมื่นก็จะหายากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บอกไปเลยว่าหายากแล้ว นอกจากกระเป๋าใส่เหรียญใส่บัตรไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าอย่างสปีดี้สมัยก่อนสปีดี้เบนาเลียเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทตอนนี้คือห้าหมื่นกว่าแล้วนะคะ ฉะนั้นใครอยากมีอะไรก็คือเก็บงานทำงานเก็บสะสมนะคะลองมาใช้ iPhone Plus เดี๋ยวอันนี้มันคือไม่ได้ใส่ซองถ้าใส่ซองเหมือนมันจะใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้นะคะอันนี้ซอง iPhone Plus ดูสิใส่ได้ไหม ก็จริงๆเหมือนมันใส่ได้พอดีอ่ะ มันใส่ได้พอดีเลยค่ะ iPhone Plus นะคะ iPhone Plus ใส่ได้นะคะ เล็กๆแต่เขาเล็กพริกขี้หนูนะคะเล็กพริกขี้หนูนะเธอใส่กระเป๋าใส่นามบัตรนะคะ ใส่ได้นะคะใส่ตั้งก็ได้ใส่นอนก็ได้แล้วก็จะใส่ iPhone อีกเครื่องหนึ่งใส่ได้ใส่สบายค่ะนี่ iPhone ธรรมดานะคะก็ใส่ได้นะ ก็คือเก๋แล้วก็หูค่อนข้างแข็งแรงนะพูดถึงถึงใบเล็กมันก็หูนางก็ค่อนข้างแข็งแรงใส่หนักได้แล้วก็ ใครจะซื้อโซ่มาเกี่ยวตรงนี้เกี่ยวตรงนี้ก็เป็น cross body ได้นะคะน่ารักน่ารักนะคะใบนี้เก๋มากหายากด้วยนะคะตอนนี้เริ่มหายากเลยเพราะว่าตอนนี้คนจะมาเริ่มนิยม Speedy Nano Speedy Nano มันไม่เอาตรงๆมันไม่ค่อยน่าใช้ตรงที่มันมีสายแล้วมันไม่สามารถถอดสายได้อะค่ะมันไม่เหมือน Speedy Benalia มันจะคือเราจะใส่ใช้สายก็ได้ไม่ใช่สายก็ได้แต่ Speedy Nano สายไอ้ Speedy Nano สายก็จะ เย็บติดไปเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะ ใช้คือเวลาเราจะถือเงี้ยเราถือมันก็ต้องสายมันก็ห้อยพรุงพรังอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่โอเคเท่าไหร่แต่สำหรับ แต่มันก็เป็นใบที่น่ารักนะคือก็บอกแล้วใบที่รุ่นที่ชอบอย่างเงี้ยแล้วก็ในช็อปก็หายากด้วยแล้วก่อนหน้านี้ต้องจองล่วงหน้าแบบ นานมากกว่าจะได้ต้องลงชื่อจองไว้ Speedy Nano ค่ะแต่ตอนนี้คือน่าจะ น่าจะหาได้ง่ายขึ้นแล้วแหละแต่ว่าก็ยังยากอยู่นะพูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่แล้วก็เป็นรุ่นทนที่คนนิยมหลุยก็ปิดในผลิตให้ไม่ทันเหมือนกันนะคะ เนาะมีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็แต่มันน่ารักจริงๆนะคะ น่ารักมาก นี่คือของแท้แน่นอนนะคะแต่จะเป็นวินเทจป้ายกระดาษเรียกวินเทจป้ายกระดาษนะคะหลุยถ้าเป็นรุ่นใหม่มันก็เหมือนเป็นวงกลมแบบนี้เหมือนกัน มินินะคะนี่คือรุ่น Speedy Mini นะคะก็ใครอยากได้ Speedy Mini ตอนนี้อาจจะหายากนิดหนึ่งก็ลองหาดูนะคะเพราะว่าราคามันก็สูงขึ้นแล้วมันก็หายากขึ้นแล้วก็คือการเข้าถึงแบรนด์เนมของคนสมัยนี้ก็มามีมากขึ้นเด็กมัธยมมัธยมเขาก็เล่นหุ้นเล่นอะไรเทรดหุ้นเทรดหุ้นเขาก็เลยสามารถซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมได้เยอะแยะที่เห็นนะคะเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยเห็นข่าวล่าสุดเด็กมัธยมเทรดหุ้นมีนาฬิกาโรเล็กใส่อ่ะเออเลิศมากเด็กสมัยนี้เขาเก่งจริงนะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เป็นตัวเลือก อีกใบหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งสำหรับหลุยส์วิตตองสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะคะก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ สวัสดีค่ะ